Hello everyone, welcome to my channel นะคะ กลับมาพบกับ channel สำหรับคนชอบวาดรูปนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในธีมเดิมนะคะ ก็คือธีมสัตว์นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาวาดของแพงในยุคนี้กันนะคะ ก็คือน้องหมูนะคะ หรือ pig นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ดาบเส้นก่อนเลยนะ แบบนี้นะคะ อาจหลายๆคนอาจจะวาดตามเลยก็ได้นะคะหลังจากที่เราดาบน้องหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการตัดเส้นนะคะ บัตรที่เราจะใช้ตัดเส้นในวันนี้นะคะ ก็คือบัตร monoline นะคะ ไซส์ขนาดใหญ่สุดเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มตัดเส้นกันเลยนะคะ เราก็ตัดเส้นตามที่เราดราฟไว้นะคะ แบบอาจจะเติมแต่งนิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ของเราเลย เราก็ค่อยๆตัดเส้นไปทีละส่วนนะตัดเส้นเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะส่วนที่เกินหรือส่วนที่ขาดนะคะ พอเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการลงสีนะคะ น้องหมูของเราวันนี้นะคะ เราจะให้เป็นสีพิงค์นะคะ หรือสีชมพูนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ สีพื้นของน้องเราจะให้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ซึ่งเราจะไม่ให้อ่อนทั้งตัวหรอกนะ เราจะเอาชมพูเข้มมาตัดน้องอีกทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้เราให้ลงชมพูอ่อนไปทั่วตัวน้องเลยนะ เหลือแต่ขาไว้นะ เพราะว่าไม่ใช่ขาสีเหลือแต่เท้าไว้นะคะ เราจะระบายสีเทาแล้วกันเนาะ จากนั้นเพิ่มความเข้มของสีนะคะ แล้วระบายส่วนที่เป็นหูนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆทำลายให้น้องด้วยนะ ที่ก้นแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ เรามาระบายที่เท้าเป็นสีเทาๆนะคะ ไม่ต้องเอาดำนะ อ่า แล้วก็ตรงจมูกนะคะ จะเป็นสีครีมๆนะ จากนั้นเรามาระบายแก้มน้องด้วยสีขาวแบบนี้นะคะเป็นไงคะ น้องหมูของเราง่ายไหมคะ ถ้าง่ายแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย